อ้าวแต่จิมไม่เห็นเติ้ลถือปืนอ่ะก็เลยไม่สบายใจ
เนี่ยยิงแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อพี่โอพี่โอนี่หว่า
พี่เบย์
ฮะ
พี่เบย์ไม่ถือปืนหรอครับพี่
อ๋อ ดีมาก
ไม่ถือปืนเหรอ
น้องโอเล่
เหรอ
ดึงหนังกระติก
วาร์ป
ขอขอขอ
ไงเท่ปะ
ไม่นอนดีเลย
ลงหลุม ขอลงหลุมอันนี้ก่อนนะ
ฉลามเลย
ไม่นอนเลย
ออกเกมเข้าใหม่นะ
เออ
เลย
เอ้ยมันมามามามันมามันมามันมาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มาดูหางรถไฟ
ข้างหน้า
ใคร
ที
ข้างข้างข้างตึกเคมีข้างตึกเคมี
ไปดูรถไฟ
อะไรวะ
ตึกเคมีตึกเคมี
เน็ตไปเน็ตไป
อุ้ยตายฮาเน็ต
ตาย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 โอ้กูตาย
ไปดู
เฮ้ยเน็ตไปแล้วระวัง
อ้าว
พี่เบย์ตาย
ไปดูรถไฟ
พี่เบตาย
มันตายแล้ว
ไปดูรถไฟ
ไม่ได้เหรอ
นี่ไงรถไฟ
เออ
พี่เบย์โดเนท
เอาเอา
โดนเน็ตพี่โอมั้ง
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอา
โดนมันยิง
มีอีกมีอีกมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง
เอา รถไฟปล่อยรถไฟ
หลุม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 
ครับอย่าเพิ่ง
หลุมข้างตึกน้ำ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง บับไป
เพื่อนอยู่ไหนครับ
ไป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 
ผมอยู่ข้างตึกเคมี
ไป ไปไปไป
ยังไม่มี
บับขึ้นทางรถไฟ
ตายตาย
ตาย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 
อ๋อกูโดนระเบิด
ครับ
บับไปดูทางหน้า
โดนระเบิด โดนระเบิดมัน คนเลย
อืม
หัวรถไฟ
<laughs>
บับดู
พันยาอยู่ทางออกนะ
ที่รถไฟ
ทางออกหนึ่งสองอะ
บับพี่ตัวรถไฟ ได้เปล่า
รถไฟรถไฟ
รถไฟเอา
ไปโคราชไหมหนุ่ม
ไปเลยเอา เอา
อ้าว
ขยันขยันพูดกันด้วย
อืม
เออ
ให้กูปิดประตูรถไฟอยู่แล้วแหละ
<laughs>
ครับ
ครับครับ
โจ
ครับ
ไว้
เออปิดประตูไว้ ต่อไปแอบก่อน เดี๋ยวคนเห็น
ใครพันยา
ครับ ยาพึ่ง
ฉันฉันฉันอยู่นอกข้าง
ทำไร
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตึกเคมี อยู่หลังนะ
ปั๊บปั๊บปั๊บไปเอฟ
แอบนี่แอบแอบอยู่แอบรถไฟนี่แอบอยู่แอบแอบแอบ
ไปเอฟ เอาไป ขึ้นรถไฟ
เหลือใครบ้างอ่ะพี่เวย์ตายคนเดียวเหรอ
พี่เวยตายคนเดียวระเบิดเต็มตีน
น่าเศร้าซะเหลือเกิน
เดี๋ยวจะได้มีเวลาแดกหนมไง
<laughs>
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ พี่ใช้ เอ็ม ซี เอ็กซ์ พี่เอา เอ็ม แปดห้าหก เอ หนึ่ง มาทำไมวะ
อ้าวพี่เบ
เอาใช่เหรอไอ้เหี้ย กูได้คิด
พี่
ไม่ไม่ไม่
พี่ใช้ เอ็ม ซีเอ็กซ์พี่เอาแปดห้าหกมา
อย่างนี้อย่างนี้ คือ
สมควรตาย
มัน มันเป็นปะ
<laughs>
มันเป็น มันเป็นแม็กไฟเลส กูอะเก็บมาจากไอ้บิ๊กไบค์
อ๋อเอาไฟเลยเหรอ
กูเก็บมาจากบิ๊กไบค์ แล้วกูน่าจะกูคิดว่ามันน่าจะใส่ เอ็ม หกสิบสอง ทั้งหมดนั่นแหละ สงสัยกูเผลอไม่ได้เช็คไง
ดีแล้วไม่โดนระเบิดตายก็ยิงไม่ออกตายอยู่ดี
เอ้ยพี่ฆ่ามัน
ไม่หมายถึงถ้าพี่ยังยิงอยู่ต่ออ่ะ
<laughs>
<laughs>
มันก็จะตึ๊ด
โอ้ยปืนแดงปืนแดง
อาจจะเครียดกว่านี้ใช่ไหม
อ่ะ ไอ้เหี้ย
เติ้ลมาเอาของมัน
ใครอยู่ไหนบ้างวะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจิ๊บไปเดี๋ยวจิ๊บไปโยนตรงนู้น
กูอยู่ในนี่นะ ไอ้
ผมยง
ตึก
ยิงกัน
อะไรวะ
อยู่ไหนรถไฟ
เคมีเคมี
ปิดประตูด้วยรถไฟ เฮ้ยใครวะอ๋อ
ใครยิง
ยิงผม
ได้หมด
อืมรถไฟ
<laughs>
ไปรถไฟ
พี่ชวนรถไฟ
พี่ขึ้นรถไฟใช่
พี่ตูรถไฟได้แล้วพี่ตูรถไฟได้แล้ว
พี่เบสตายตัว
ตู้ปิดตู้
มีตัวรถไฟได้แล้ว ไม่ใช่รถไฟ
ตัวนี้พี่เบย์ยิงตาย
ไปดิเก็บของไว้เลยพี่เบย์ให้
อืม
อันนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะใครยิงตายวะเนี่ย
พี่เบส
หน้าตึกน้ำ
ลูก
ไม่รู้สิ
ยังไม่มา
เฮ้ยมีแขกปะเนี่ย
มันมีข้างหลังตึกน้ำใช่ป่ะแล้วก็ข้างๆแล้วก็ข้างหน้า
หน้ามีด้วยเหรออ้าวใครยิงตายวะน่ะ
ไม่รู้เช็คดิ
เออ
โดนเบิดปะ
จ่าไปดูดิจ่าไปดูดิจ่าไปดูดิ
พวกนั้นแหละมั้ง
โอเล่โดนระเบิดตาย
เอ้าโดนระเบิดกูตาย <laughs> มาเอาเลยเนี่ยใครมาเอาไปใครยังไม่ได้ของมาเอาตัวมันอะที่เอาแค่ด็อกแท็ก
โดนเลยโอเล่
เดินเอาไปเลย
หึไม่เอาผมเอาตัวนี้
ใครยังไม่ได้มาเอาไป
อ่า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 มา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 
สองห้าตัวเดียว
เกี่ยงกันอะไรก็ไม่รู้มานี่มา
ขี้เกียจเก็บแล้ว
เก็บให้มานี่
อืม
ใครเอากรอบมันไปดิกรอบมันสวยนะ
พี่โต
มา
ของมันสวยด้วย
ฮาร์เบอร์
ว้าว
ไปกันต่อเถอะ
สับไฟสับไฟสับไฟ
ต่อไฟออกอ่ะ
เออ หมดเวลากินขนมของพี่เบย์ละ
พี่โตได้แล้ว
อืม
มันแน่นอน
อืม
พี่โตไว้ ป๊อปปี้โตไว้
ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูโอเค โอเคยัง
ป๊อปปี้โต
โอเคยัง
ให้
เอา
หมด
ปิดให้หมดไม่มีแล้วประตูอ่ะ อุ๊ยนี่ไง
อุ๊ย
จ้า
พี่โอตายพี่โอตายพี่
ที่ที่
ตายแล้ว
โอตาย
ตึกน้ำ
ที่
ตรงไหน
Very good
นะปิดประตูเป็นไงลูก
คุณคิดว่าตายเหรอ
<laughs> น่าจะตายอ่ะ
ปิดประตูสวรรค์
ส่วนมีแพงจังวะ
<laughs>
<laughs>
สำลีไม่ดีฟ้าไง
อ๋อ
ประสบมันแพงจัง
<laughs> มันสม
<laughs>
ฝั่งหลังรถบรรทุกอะ แต่มันกระเป๋าซูเปอร์เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ซูเปอร์ก็ไม่ใช่ scav แล้วคน
คนดิ
ถ้าผมมองมองไม่ผิดอะกระเป๋าใหญ่
ไอ้จ่ายอยู่ไหนสองชั้นเหรอ
ตายไหมอ่ะ
อยู่หน้ากระดาษใช่ใช่
ตายไหมอ่ะ
ตายหรือเปล่าวะไม่เห็น ไม่รู้ว่ะพี่
ตัวด้วย
ไม่เห็นศพอะ น่าจะตาย
วิ่งชาร์จให้บัตรซบ
แต่ผมไป ฝั่งดูกระเดดกัน ไม่เห็นศพอ่ะ
เข้าหน้าห้องปืนนะ
นะฮะ เขาทำเดียวกันเดี๋ยวงง
เฮ้ยบอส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 
วอตบอส บัตซบ
เรียมมากเรียมมากจริง
มันเพลียมากเลย
ห้องปืนก่อน
เข้าบันไดหว่างมาละ
เอ้ยเข้าห้องเออห้องปืน
หลงคนวะวะ
หน้าข้างบนว่ะ
ผมไปห้องน้ำท้ายสร้างนะ
เยี่ยข้างบน ลงก่อนเลย
โอ้โหเคาน์เตอร์นะ
ได้มืดเหรอ
ไปเป็นเมื่อดีกว่า
ระวังคนนะ
โอ้ไฟบันไดมืด
แต่โอกาสอะ
อุ้ยเหี้ยมันคือป้อม แค่ซื้อป้อม
เบรกชาร์จให้ครับ
เตรียมมาเตรียมมา
เบิร์ดมาระเบิดมาหลบหลบเบิร์ดมาเพื่อน
อ้าย เออ
เรียบร้อย
<laughs>
กูตาย
<laughs> หลอกอีก
โอ้กูตายอีกแล้ว
ใครตาย
กูก็ กูตาย
จีบ อ้าว
เราไปวิ่งลงใต้ดินกัน
วงมาแล้ว
ตายสองเลย แล้วเข้าไปช่วย
จากโอแก๊ส
กูอะ
เสียงตึกตึก
ตายหมด
ตึกนู้นอะเราเข้าไปเคลียร์นี่กันมันอยู่ไหนอะ
ข้างบนข้างบน
มันขึ้นไปซัดกันมันเอง
คือจริงๆเราเราเราไม่น่าวิ่งลงมาเลย
เออ
มันมีลูกน้องเหรอวะ
มีมีเยอะเยอะ
เอ้า มีสิ
ตายไปตรงมั้ง
มันเป็นบอยแบนด์น่ะ
ตายหนึ่ง
ตายตัวตายตัวโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรวะยังไม่ได้เล่นเลยสองเกมละ
อืม สามเกมแล้วกูเนี่ย
เดี๋ยวของไป
มันวิ่งลงไปมันวิ่งลงไป
อะไรวะ
ลงไปไหน
มันวิ่งลงบันไดสว่างไป
โอเค
ลงบันไดสว่างมันลงบันไดสว่าง
เอา
พี่เบย์สงสัยเราต้องเปลี่ยนชุดแก้เคล็ดกันแล้ววะ
โอป้ามันเรียกโอป้า
ตักเตียน
ภาษาอังกฤษเหรอ
เออฝั่งนั้น เอาเออสร้างของมีคนนะ
เฮ้ยอย่าปีนดิเฮียปีนทำไมตก บอสตาย
สร้างของมีคนนะ
โอเค
ข้างบน
เสือกปีนลงเฮีย บอสตายแล้วนะ
มันเห็นผมปะวะ มันไม่เห็นผมไหมไม่เห็นไม่เห็นละ ไม่เห็นละไม่อยู่ละ
พี่ตัด ขอตัดก่อน สองที
อุ้ย ผมตาย
ยา ใครตาย
ที่ไหน
ผมตาย
จ้า
โอ้แล้วจ่ามี thermal ด้วยจบแล้ว
เรียบร้อยกูตัดไม่ได้แล้ว
ไม่ผมตายอยู่ข้างบน
มันอยู่ไหนจ้ะ
จะตายอยู่บนสร้างสองยังสร้างสามใช่ปะ
ใช่ใช่มันอยู่
มันอยู่ตรงไหน
โอเค
ตรงกล่องยาพี่ตรงศพอะข้างบนสร้างสองอะ
อ๋ออยู่ข้างบนทั้งสองอยู่ใช่ไหม
เออใช่อยู่ฝั่งซ้ายสุดเลย ที่เป็นกำแพง
มันเน็ตมาเหรอ
มันเน็ตมันเน็ต
มันยิงผม
พี่มันมาใกล้แล้วพี่
เออเออ
ไอ้เหี้ยชื่อฟ้าด้วย ดูโปรไฟล์
ชื่อฟ้าต้องโดนชื่อฟ้าแล้วอย่างเงี้ยเอิ้นฆ่ามัน
ปืนอะไรมาโคตรรัวเลย เอ็ม ดี อาร์ อะไร
มันตายตัวนึงเหลืออีกตัวนึงนะน่าจะมี ดูยามัน มันอยู่ทางข้างหน้า กูเสือกหักเลย เต้นอยู่ไหน
บันไดลิงพี่ นั่นเสียงมันบ้างหรือพี่โอ
เสียงมันเสียงมัน
พี่โออยู่ข้างบนใช่ไหม
ที่อยู่ห้องอาหาร
อ๋อมันปาระเบิดขึ้นมาข้างบนเหรอวะ อืม
ตายตัว ใครตาย
เอ่อ ชุดชุดชุดม่วงป่ะพี่
ไม่ใช่ไม่รู้ มีอีก ใครวิ่ง
มันมันมัน
เนี่ยวิ่งอยู่ไหน
โอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ลูกหมดสัตว์เลย มันก็ตาย มันตายที่แล้ววะ
เออลูกกะลี วิ่งลงหลุมละวิ่งมาวิ่งมาสร้างสาม
สแครปมั้ง
เหี้ย
ได้ยินเสียง
เหรอ
กูอยู่รถตู้พี่เบนะ
ใช่
อือฮะ
เนี่ยมันมาใกล้กูแล้วใช่ไหม
นี่ใครวะ
เออ อ๋อ
แก๊ป
ถังขยะนี่ใครจิ๊บเหรอ
อืมใช่ใช่จิ๊บเอง
ระแวงในโบกี้รถไฟเนี่ยแหละ
อะอะไรนะโบกี้รถไฟทำไมนะ
ไม่มีอะไร
ไม่ระแวงระแวง
อ๋อ
ไม่สองไม่ได้
มันยิงได้มุมมันกว้างแล้วมันถ้ามันยิงเรา เดินมาชิดโบกี้รถไฟละ มันจะวิ่งไปโอแก๊สเหรอวะ
สแครปเห็นคน
อี สบาย
อะไรวะ
ตายตายละ
โอเค
กูยิงนะครับ
นี่ตัว
มาตรงท่อท่อไฟนะ เอ๊ยยังไงวะ งง
ผมว่าดอมมันอยู่มั้งไม่เห็น วิ่งไปไหน
ภารกิจ
เอ๊ะ ฮะ
โบกี้ ตายแล้ว
คนเหรอคนเหรอ
อืม คนคนตัวกี้
เฮ้ย
ไปอยู่หน้าทั้งสามป่ะอ๋อ
แคป
ผมกำลังเดินเลาะไปเรื่อยๆกำลังไปลานจิต
เหมือนมีเสียงอีก
แต่แคปยังไม่ตาย
เอ้ย
อ๋อเหรอ
ตายแล้ว
อะไรจาก
แต่แคปจะขึ้นเดียวเลย
มันขึ้นป้อม
<laughs> หัวเขาขาดเลยครับ
ตายแล้ว
<laughs> กูเนี่ยตาย ไปดอมปะล่ะ
ไป ชั้นสามคงไม่มีมั้งแคปที่อยู่ข้างใน
อืม
ไป
มาป้ายเล็กเด้อ
ดูเปิดหมดเลยอ่ะ
อืมเปิดหมดเลย
อยู่ถึงเซเว่นละ
อืม มีคนล็อกเนี่ย
ใครล็อกวะ
เฮ้ยบอสวะน่ะ
ถังยา ยา
โอ้เข้าซ้ายเข้าขวาไปอ่ะ
เขาซ้ายพี่
โอเคเดี๋ยวพี่เข้าขวา
เป็นเติ้ลอยู่ไหน
บอสบอสบอส
หลังดอมสอง
มีบอสนะ
อ่าอ่า ใครยิงวะ
จะหลุดหลัง รถเมล์
มีเสียงยิงเก็บเสียงมา
เพื่อนว่า
ไม่รู้
ไม่ไม่ได้ยิงพี่อยู่ชั้นสองกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
อยู่นี่ก่อนดีกว่า
เออแล้วคน ระวังนะไอโอ
อืม
เงียบเลย
ผมกำลังเดินถ่ายไปเรื่อยๆจะถึงประตูข้างแล้ว
โดนบอสกระทืบแล้วมั้งไอ้เหี้ย เริ่มเคลียร์
มีตัวตายอยู่ในห้องน้ำชั้นสามไม่รู้คนหรืออะไรปลายปืนโผล่ออกมา
เดี๋ยวดูบันไดกลางให้
โอเค L เคลียร์
บอสอยู่ชั้นสามมั้ง
สองเคลียร์
เอ่อ จาอยู่ไหน
ขยะถังขยะวิ่งมาถังขยะ
อ๋อ
มีศพ
ป่ารถเคลียร์
ตรงขยะ ตรงขยะถังขยะมีศพคน
ผมกำลัง
ไอ้เติ้ลเข้าหนึ่ง L เลย
กำลังจะขึ้น หนึ่ง L มันเข้าทางไหนพี่
กระโดดเข้าข้างหลังไง
โดดเข้าไง
อ๋อ
จิ๊บจิ๊บอยู่ไหนละ
หืม อยู่อ่าหน้าตรงแถวแถวตู้ไอติมอะพี่
จิ๊บเข้า
เดี๋ยวจิ๊บจะขึ้นชั้นสามไหม
จิ๊บเข้าชั้นหนึ่ง จิ๊บเข้าชั้นหนึ่งไปก่อน
อ๋อโอเค
จิ๊บเข้าชั้นหนึ่งเออเออเออโอขึ้นชั้นสาม
กำลังเข้า จ่าเดินใช่ไหมเมื่อกี้
บอสบอสบอส
อยู่หนึ่ง L นะ
อ้าวบอสไม่ตาย
ใครส่องมา
อ๋อ
เยอะพี่
เลเซอร์ใคร
จิ๊บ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 
โอเคโอเค
ตายบอสตาย
ชั้นหนึ่งเคลียร์ละ
เป็นชั้นสามอะ
อ๋อ
อุ้ยตายเต็มเลย
ชั้นสามมีใครปะ
กูนะ กูกูกู
ดูอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองยังไม่เคลียร์ใช่ป่ะ
สองเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วนี่
เดี๋ยวแล้ว
เอาแล้วเสียง scav เมื่อกี้อยู่ไหน
ออกเปล่าไม่รู้
เฮียนี่โดนอะไรวะเนี่ย
คนตายมีไหม
มีสองคนด้วย
อ้าว
มีคน
ข้างนอก
เรียบร้อย
ข้างนอกตัวหนึ่งแล้วก็ตรงชั้นสามหน้าห้องน้ำตัวนึง
อืม
เรียบร้อย
โดนบอสกระทืบอ่ะ
น่าจะโดนเรากระทืบ
ใครผ่า
ไอโอพา
อ๋อ
อืม
พารถเมล์ว่ะ
เบียร์เข้าดูดิ
โอแก๊สถึก
อะไรนะ
เข้าดู
รู้อะไรวะ
ห้องห้องดูห้อง ห้องห้องเตียง
ห้องอะไร มีอะไรอ่ะ
เปิดไงวะ
นู่น
เติ้ลไปไหนอะเติ้ลอยู่ใครวะ
นั่นไปคนเดียว
อยู่คนเดียวพี่ใครอยู่ท่ารถเมล์
กูกูกับไม่ใช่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 
มา
โอเคโอเค
ไม่ใช่ กูอยู่กับมึง
มีคนอยู่ในในท่ารถเมล์นะ
ไป
ตาย
ตาย
ใครอยู่บังมีคนอยู่บังเฮาคนหนึ่ง
ถ้ารถเมล์น่ะตรงรูแตก
บังเฮาคนนึงว่าเพื่อนไม่ได้ยิงเข้าไปแล้ว
มันยิงกับใครอยู่เมื่อกี้
ไปไปออกจากรอมออกจากรอม
บังเฮาระวังบังเฮานะ
บางเขามีเหรอ
เออเห็นล่าสุดเลยมันมันมองไปทางเวิร์งอ่ะ ยึกยักยึกยักทางเวิร์งอ่ะ ผมนึกว่าเพื่อน
แล้วมันเข้าไปทางซ้ายใช่ไหม
เราไป เราไปอ้อมเข้าสร้างหนึ่งไหมอะ
เติ้ลมีเทิร์นมึงมา
เกือบไปศพอีกแล้วกู
อยู่หลังป้ายเขียวนะ
โอนะโอนะโอนะใครวะ
เออเพื่อนเพื่อน
มีคนเหรอ
ไม่มี
ถ่ายยิงแล้ววะ
ไม่ตายหรอ อ๋อมันเป็นศพ ไปแล้ว
เป็นศพไปแล้ว
แต่ว่าไอ้ตัวบางเฮานี่ไม่รู้ว่าไปไหน มันก็ มันโลดๆหน่อย
ตัวที่เราเห็นหรือเปล่าเติ้ล
เห็น แต่เวก
ไปทางไหนอะเข้า
ไอ้เหี้ยนี่ไง อ๋อเติ้ลยิงตัว ข้างหน้ารถเมล์เหรอ
ใช่ผมยิงตัวนี้พี่
อ๋อกูยิงตัวลงมาเฮา
อืม
คนละตัว ไอ้ตัวนี้พี่ไม่เห็นนะ หล่อเท่ซะด้วยดิเรา อืมมาแล้ว
อ้าว นี่คนเนี่ยอ๋อโอยิงไว้เหรอ
คนคนโอ้ยให้ เป็นพระสงฆ์อะนะมันเป็นกิจของสงฆ์ประมาณเนี้ย <laughs> หัวมันโลดว่ะ
เวลเวลเวลสิบเก้า เก็บก็แพ็กไป
เรียกว่าอะไร สิบเก้าอ่ะ
เก้า
โอแก๊สออกได้
พี่โอ
เอาหูฟังนะ
พี่โอไปทำเขาทำไมอ่ะ
กะว่าจะไม่เก็บนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันต้องวิ่งผ่าน
เอ้ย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 
ค่ะ เอะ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 อะไรเอะอะไร
มีคนมีคน คนหรือเอา scav มั้ง scav มั้ง
ไอ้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 อะไร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋อเอ๊ะเอ๊ะหรือเปล่า
อยู่ตรงรถสิบ
โอ้ย
หลังรถ
ล้ออ่ะ
เออหลังรถสิบล้อ
แค่เพจป่ะ
สิบล้อไหนวะ
นี่ไงรถสิบล้อต้องรอสิบโมง
ตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยติดอื้อหือ
กูเหรอ
เฮ้ยมันสู้กูมันเถียงกูอะ
ตายยังอ่ะ
ไปแล้ว ตัวแคป
เอ้ยใครกันเนต
วิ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 ฮะ
กูกูกู
อ๋อไอ้นี่มันจะโดนดักทางออกแล้ว
กับเน็ต
ใจเลย
<laughs> นึกว่าแบบ อิมแพกอะถืออิมแพกเนี้ย เข้ามาโต๊ะ
ไอ้เหี้ยจ๋ากู หูไว
เจอกันพรุ่งนี้ครับผมเจอกัน สวัสดีครับผม
เออโอ้โห เอ็ก พี หกพันยิงว่าไปตัวเดียวได้
อ่ะ
เอ็ก พี เยอะอย่างวะ
เออยิงบอสได้โคตรเยอะเลยอะ
ยิงหัวไงพี่